สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี iiNE Charging Dock มันคือตัวชาร์จจอย Dual Sense ของ PS5 นั่นแหละนะ ดูกันเถอะ แท่นชาร์จที่สามารถชาร์จจอย PS5 ได้พร้อมกัน 2 อัน โอ้หนัก ๆ อยู่นะ มีสายชาร์จ USB A to Type C 1 เส้น แบบนี้ ไฟเข้า 5 โวลต์ 2 แอมป์ output 5.45 ถึง 5.47 แท่นมีไฟสถานะด้านหน้า อ่ะ มาลองดีกว่าไหมเดี๋ยวลองอะแดปเตอร์เสียบดู เอาสาย USB A to C ที่แถมมาเสียบ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กด้านล่างมีรูให้เสียบ เอาจอยวางตั้งลงไปนี่ มันมีตุ่มอยู่ ตรงนี้แบบนี้ ตุ่มมันจะรับกันพอดี เฮ้ย นี่ไง เอ้ย ชาร์จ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  นี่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 เออ ชาร์จได้ ชาร์จได้ ก็เสียบพร้อมกันได้ 2 อันแหละ จะเสียบอันหน้าอันหลังก็เหมือนกัน เข้าไปตรงช่องหูฟังก่อน มันจะได้ล็อกอยู่ ชาร์จแล้วมีไฟสถานะขึ้นนะ เต็มแล้วจะเป็นสีเขียว ตามนี้ที่ชาร์จจอย PS5 Dual Sense ของ iiNE ชาร์จพร้อมกันได้ 2 อัน วางตั้งชาร์จแล้วไปนอนได้ <laughs> เช้ามาแบตเต็ม โอเค ซื้อได้เลยจาก TinzShop จ้ะ